สวัสดีค่ะ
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 อันนี้นัดกันมาปะเนี่ยสีเสื้อเนี่ย
ใช่
ใครเป็นคนต้นคิด
น้องแตม
แตมหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
วันนี้มาทำอะไรอะคะวันนี้เราจะมาเรียนเต้นพื้นฐานกันจ้า ใครชอบเต้นไหม
หนูชอบเต้น
แตม
แตมต้องสอนพวกพี่ๆแล้วนะ คือเต้นไม่ได้เหมือนกัน
สวัสดีค่ะ สีสันสดใสมาก โอเค เดี๋ยวก่อนอื่นครูมิกี่นะคะ
ค่ะครูแบมค่ะ
สวัสดีค่ะ
ดูเหมือนจะดุไม่ดุนะคะอย่ากลัว
ใส่สีแดงมาข่มก่อนเฉยๆ โอเคค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะเรียนท่าเต้นในสไตล์ต่างๆ ซึ่งมันไล่ไปตั้งแต่แต่ละยุค เราจะไล่มาตั้งแต่ยุคดิสโก้10 ท่า 10 ยุค 10 สมัย เดี๋ยวครูแบมจะเปิดเพลงให้ฟังก่อนไปฟังเพลงก่อน มันต้องมีเพลงที่เกิดไม่ทันแน่ๆ เดี๋ยวฟังเพลงด้วยกันก่อน ฟังเพลงด้วยกันก่อน ล่าสุดไม่รู้จักไปแล้วประมาณ 8 เพลง <laughs> มาเราจะมาเริ่มที่ยุคดิสโก้ก่อน เว้นไว้ก่อน มันจะเป็นตือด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 ือเอ้ยพยักหน้าเหมือนจะรู้จักแล้ว โอเค ทำมืออย่างนี้ นิ้วชี้กับนิ้วโป้งแยกออกจากกัน มือขวาชี้ข้างบน มือซ้ายชี้ข้างล่าง double 2ทีสะโพกด้านซ้าย 1 2 3 that's the way 2ที แขนตึง แขนตึง เราเอางอก่อน เหมือนไปจิ้มอะไรอยู่สักอย่าง2ที 1 2 3 1 2ทีนี้เอามือขวามือเดียว มือซ้ายเท้าเอวจิ้ม ข้างบน ข้างล่าง และข้างบน2ที ใช่ ถูกต้อง ไหนขอดูหน่อย 5 6 7 8 ไป 1 2 เปลี่ยน 3 4 เปลี่ยน 5 เปลี่ยน 6 และเบิ้ลเบิ้ลเอ้ย
เยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริงๆเยี่ยมจริง
แต้มเยี่ยมจริงๆ
แล้วข้อผิดก็ผิดกันหมดนี่ไง ทุกคนมองแต้ม
5 6 7 8 ไป 1 2 เปลี่ยน 3 4 เปลี่ยน 5 เปลี่ยน 6 7 8 เก่งมาก สองคนเป็นไงบ้างคะทั้งสองกัน
โอเคค่ะ
โอเค
เราเก่งในแบบของเราค่ะ ใช่เราเต้นได้ ได้เนาะได้
เต้นเพลงช้าง
สมมุติว่าได้แล้ว
สมมุติ
ต่อค่ะสมมติว่าได้แล้ว 7 8 เอาขาขวาเข้ามาชิด พร้อมจิ้มข้างหน้า 1 2
A few minutes later.
เด็กๆถอนหายใจอะ
ถูกต้องถูกต้อง
เพลงมันเร็วไป
ใช่ไปเร็วไปเราไม่ผิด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 
ใจมันเต้นตึกตักตึกตัก
ต่อไปเป็นเพลง Vogue หนูรู้จักสไตล์ Vogue ไหม
Vogue รันเวย์
อะไรนะ Vogue Vogue up
Strike a pose.
Vogue มันจะเป็นสไตล์ที่ใช้แขนเยอะนึกถึงเวลาเราเป็นรูปปั้นแล้ว pose เป็น posture แบบ สวยๆ เป็น posture แปะแขน ใช่ 5 6 7 8 1 2 แกรกแกรกแรกเท้าเอวแบบสวยๆ เป็นนางแบบสุดๆ เพลงนี้นึกถึงว่าเราเป็นนางแบบค่ะ เราสวยมาก แกรกที่ 2 งอเข่าขวา แล้วเอาไหล่ขวาไปข้างหน้าแกรก ต่อไปแกรกที่ 3 เอามือซ้ายขึ้นมาแปะ คิ้วด้านขวา โอเค เยี่ยมแกรกแกรกแกรก 1 3 5 7 ไป 1 2 3 4 5 6 7 8ค่ะ 5 6 7หันขวาบนซ้ายหน้า pose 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 pose
ไหวกันไหมเด็กๆ สู้ๆนะ มา ต่อไปเป็น Single Lady นะลูกหาเอวไว้ลูก เราแค่ย้ายตูดไปซ้าย ขวา แล้วมันจะเข้า put your hands up ใช่ แขนขวาลูก แขนขวา น้องน้องบับเบิ้ลบีของพี่ เออ ใช่ hands up พี่จำชื่อไม่ได้ hands up โอโอโอ ขาขวา แขนซ้ายลูก ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา เออ ใช่ ซักผ้าแบบ advance ใช่ลูก เออ ใช่ ถูก
เป็นไงคะ3เพลงผ่านไป เหนื่อยค่ะ จริงเหรอหอบแล้วเหรอเพิ่ง3เพลงโอเคเนื่องจากความเก่งกาจของทุกคนและศักยภาพที่เราเห็นกันนั้นครูขออนุญาตลดจำนวนเพลงลงให้ ทั้งหมดเหลือ7อันต่อไปไม่ยากแล้วหนูรู้จักอยู่แล้วเป็นไรนะคะครูแบม
Nobody ค่ะรู้จักไหม
เห็นไหมเต้นได้แล้วเนี่ยเต้นได้แล้ว
เต้นตามได้เลยอันเนี้ยอะ Nobody nobody but มือเดียวเลยลูกไม่เปลี่ยนไม่เปลี่ยนเลยไม่เปลี่ยนมือเดียว I want nobody nobody but you เอาใหม่ต่อไปเราจะลากมือขึ้นตั้งแต่อันนี้ลูก1 2 and เก็บเปิดออกถูกต้อง แล้วสะโพกเราจะเป็นอย่างนี้ลูกซ้าย ขวาซ้ายเก็บและซ้ายแอแอต่อไปนะลูก nobody no ball หัน หัน ใช่หันซ้ายหันขวาแล้วขวาซ้ายว่าปิด ใช่
สวัสดีค่ะ
เหนื่อยจังเลยค่ะครึ่งทางที่ผ่านมา
นี่ก็ครึ่งทางแล้วนะคะ ตอนนี้ก็ ยังหอบอยู่เลยค่ะ
ยากทุกเพลงค่ะ
ยากทุกท่าด้วยค่ะอู้
อันนี้ยากสุดค่ะ
ขวาแอะ
ในซ้ายขวาซ้ายขวาแอนซ้ายขวาซ้ายขวา
สามอย่างแอนหันแตะแตะแอนแตะ
ถูกต้อง
มัวล้วน
เพลงต่อไปลูกชื่อเพลง Uptown Funk อันนี้ไม่ยากลูกบอกว่าไม่ยากทุกเพลงเลยอันนี้ไม่ยากลูกมาอันนี้ ดึงศอกขวา ดึงศอกซ้าย ภาคภูมิใจอย่างน้อยมีหนึ่งคนอ๋อสบายใจแล้วมาอันนี้ลูกขวาซ้ายขวาขวาดึงศอกเข้าเอวดึงศอกเข้าเอวดึงศอกเข้าเอวคิดแค่นี้เอาใหม่
ใช่แทงตัวเอง
เก่งมากได้แล้วมาเอาใหม่5 6แค่นี้เหรอแค่นี้ไม่ต่อแล้ว5 6 7 let's go บุ้มตะ3 4 and 5 6 7 8ต่อไปนะลูกให้หนูเอาสะโพกลงฝั่งนี้อย่างเดียว ซ้าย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 คีบตัวเองให้เป็นแท่งเดียวแล้วดันลง ลง ลง ใช่ ต่อนะลูกหลังจากนี้ให้แม่ฟังเพลงก่อนมันจะเป็น Don't believe in just what Don't believe in just what ไม่ได้ท่านี้ไม่ได้ท่านี้ บอกเฉยว่าเพลงเป็นอย่างนี้เหมือนว่าแบบ Don't believe in just what ขยับไปไหนก็ได้ Don't believe in just what ขยับไปไหนก็ได้ Don't believe in just what อย่างเงี้ยลูก นัดกันดีๆนะลูกเดี๋ยววิ่งชนกัน
1 2 3 and don't believe I just walk 1 believe I just walk don't believe I just walk ถูกต้อง
อันแรกตอนแรกโบอยู่ข้างบนพี่อยู่ไอ้ตอนแรกลงมา แล้วอันที่สองก็ พี่มินปล่อยพลังใช่ไหม
Don't believe it just walk ขยับอันที่3กลับที่เดิมเดิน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 จำได้ไหม
ต่อไปง่ายมาก
ไม่ยากเลยมีท่าเดียวทั้งเพลงพอหนูจบจาก pose อันสุดท้ายใช่ไหมลูกให้ทุกคนเดินเข้าไปหากำแพงข้างหลังลูก
กำแพงที่ใกล้ที่สุดค่ะไปค่ะหากำแพงที่ใกล้ที่สุด
เอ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 หันมา stop แล้วเอามือขึ้นหนึ่งข้าง
โอ้โห
แล้ว wave and down and down เก่งมาก and โอ้โหโอ้โหวิธีทำนะลูกนะ เดี๋ยวก็ทำแล้วเด็กออกอันนี้ลูกอันนี้
ลงนั่นแหละย่อเข่าด้วยย่อแอนเวลา down ให้ย่อ ใช่เอาหลังแตะหนึ่ง
พูดถึงมันตัวอะไรก็ไม่รู้ ทำได้ทำได้ทำได้
เอาได้ทำไว้ทำได้เอาไว้หนึ่งสองสาม wave down wave down wave down
1 2 3 yeah you got that down และ down และถูกแล้วเนี่ยแค่ไม่กล้าทำ
A few minutes later.
ไหนลองดูซิช้าๆ1 2 3 yeah you got that 1 2 3 4 5 6 7 8 ทุกหนึ่งเดินหน้า แค่นั้นแหละ
ตั้งแต่อันนี้ อันที่สองค่ะ six seven
โดดโดดยืดยืดมือสูง
เก็บขา
1 2
ว่าแล้ว
4
กระแทกที่ 4 มันจะไม่ได้เอามาเป็น pose อันนี้ลูกมันจะเป็น
เหมือนทุบ
1 2 3แล้ว
ทุบสี่
แล้วเดินเลย 5 6 7 8 รอบ2 5 6 7 go and
โดดโดดยืดยืด
แล้วยืดเก็บ
1 2 บาท
3กระแทก 4 5 6 7 8
ใช่
1 2 3กระแทก 4 5 6 7 8เอ้ยเอ้ยเอ้ย
บ้าจริง บ้าจริงถูกแค่ท่านี้ท่าเดียว
ขอต่ออีกนิดเดียวจบแล้ว
สุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้ว
7 8 แล้วใช่ไหมลูกเดินเข้ามารวมกัน 1 2 3 4 มารวมกัน เด็กๆทำอย่างนี้ลูก อ่ะไม่ต้องนั่งไม่ต้องนั่ง
อยู่ระหว่าง
เข้าลง1 2 3 4มองจากฝั่งโน้นไปฝั่งโน้น5 6 7แล้วหันกลับมาโพสโอเคอะไรก็ได้
ได้หมดเลย
โอเค โอเคจบแล้วลงมาลองใหม่อีกรอบนึง
ทุกคนคะในที่สุดก็ครบทุกเพลงแล้วนะคะ ตอนนี้คือ กลับไปบ้านเนี่ยนอนฝันดีทุกคนแน่นอนร่างกายหัวที่หมอนปุ๊บสลบเลยแน่นอนค่ะแรงไม่เหลือแล้วเลยค่ะ
แตมเต้นเก่งมาก
จริงแตมเต้นเก่งมากคือแบบนี่ตามแตมอย่างเดียวเลยนี่ก็ตามแตม
ใช่ทุกคนตามแตมหมดเลยถ้าผิดก็คือแตมผิดคนเดียว
โทษแตมนะคะ จบแล้ว7เพลงใช่ไหมคะ7เพลงจบแล้วค่ะ ก็สนุกดีค่ะ เก่งมากทำครบ
เพลงสุดท้ายยากมากตั้งแต่ยัมมี่นะคะแล้วก็ไม่ใช่นี่หรอตั้งแต่เป็นสาวเต็มกาย ไม่ห้ามเลยอะ ทุกคนนะคะต้องรอดูนะคะว่า7เพลงเนี่ยกับ7คนเนี่ยจะออกมาเป็นยังไงนะคะ
โอเคค่ะเดี๋ยวครูจะให้ทุกคนช่วยกันเลือกว่าใครอ่ะเหมาะกับแบบไหนสไตล์ไหนเพลงไหน ให้เวลา2 นาทีในการคิด
A few minutes later.
เรียงกันเลย1 2 3 4 5 6 7ไปเลยลูก
2 3ไหนใคร4คะ
โนมารีบูโน่ยามี่
ยามี่เตรียมนี่เลยกำแพง เตรียมอยู่กำแพงเลย
กระจายลูกกระจาย
กระจายรายได้หน่อยกระจายรายได้ให้ครูหน่อย มุ้ยครูไม่เต้นแล้ว ครูอยู่ติดกระจก
เมื่อกี้เขาเถียงกันแย่งเพลง ก็คือไม่ต้องเถียงกับใครเลยเพราะว่ามีแต่น้องไม่อยากได้เพลงหนู
Vogue.
All the single ladies, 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 all the single ladies. Now put Your hands up, up in the club. We just broke up. I'm doing my own little thing. I want nobody, nobody but you. I want nobody, nobody but you. 난 다른 사람은 싫어. 네가 아니면 싫어. I want nobody, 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 nobody.
Baby, just watch. Come on. Don't believe me, just watch. Don't believe me,
Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Yeah, you got that yummy, yum, that yummy, yum, that yummy, yummy. Say the word.
โอเคค่ะสำหรับวันนี้ก็ประมาณนี้ทุกคนก็ได้เรียนแต่ละสไตล์ไปแล้วยากไหมยากโอ้โหตอบกันเป็นเสียงเดียวพร้อมเพรียงกันว่า ก็จริงๆ ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งเพราะว่าทุกคนไม่เคยมีพื้นฐานกันมาก่อน วันนี้ก็อาจจะหัวแตกนิดนึงเพราะว่าเราเรียนกันไปทั้งหมด
7 เพลง
7 เพลงถูกต้อง จริงๆ ทุกคนดูแบบมีแววที่จะเต้นไปต่อได้ในระดับที่โอเคขึ้นแค่แต่ว่าหนูต้องไปเหมือนแบบฝึกฝนอะไรเงี้ยเรื่องร่างกายเหมือน
น้องแอบยิ้มไง
น้องแบบ
ไม่มีแววเลย
น้องแบบ
จริง
น้องไม่มีแววเลย จริงๆทุกคนอ่ะ ไม่มีใครเต้นไม่ได้หรอกในโลกเนี้ยจริงๆ อันนี้พูดเรื่องจริงคือทุกคนสามารถเต้นได้หมดเพียงแต่ว่าหนูจะต้องไปฝึกซ้อมแล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับร่างกายตัวเองให้มากขึ้นแค่นั้นเอง
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะบ๊ายบาย
สนุกค่ะวันนี้สนุกมาก ได้เรียนรู้อะไรใหม่ๆ แปลกดีค่ะ ไม่เคยเรียนเต้นมาก่อน
ก็คือตอนแรกมันมีตั้ง10เพลงแต่แบบด้วยความสามารถและเวลาของเรา
ความสามารถอันน้อยนิดใช่ไหม
ความสามารถ
วันนี้พวกเราก็สนุกมาก ๆ แต่ก็ได้ออกกำลังกายกันจนร่างอย่างที่เห็นค่ะทรุดโทรมกันแบบตอนนี้ ก็ต้องขอบคุณทาง Harlem Shake นะคะที่ได้มาสอนพวกเราค่ะ ก็หวังว่าพวกเราจะได้ทำอะไรสนุกๆอย่างนี้อีกนะคะ วันนี้ก็แค่นี้ค่ะ สวัสดีค่ะ
ฝากติดตามนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์กิ้ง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 วันนี้ก็บ๊ายบาย